ครับผมมาเข้าสู่ขั้นตอนการตรวจใบงาน Python เลย ใบงาน Excel อ่ะเนี่ยผมอันดับแรกผมก็จะอยู่ใน directory ที่ชื่อว่า script pyexcel ก็คือโฟลเดอร์หลักที่ผมให้ไป ในที่นี้ครับผมก็จะมา demo การตรวจ lab 3เดี๋ยวผมขอเช็คไฟล์ดูนะครับ เดี๋ยวผมขอคลี่ไฟล์นี้มาดูก่อนว่ามันไฟล์ Python ที่สำหรับการตรวจมันอยู่ตรงไหนเอ่ย สักครู่นะครับ เอ๊มันน่าจะมีนะ มันต้องมีสิ เพราะว่าผมใส่ไว้แล้ว แต่ไฟล์มันเยอะมาก มันชื่อ 03 นี่หว่าใช่ปะ03 ขีด01 เอ๊ะไม่น่ามีนะ ขอหาดูก่อน 03 นี่หน้าตาสคริปต์ที่ใช้ตรวจก็จะมีประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ ตรงนี้ถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีแล้วกันว่าสคริปต์ถ้าจะต้องการเปลี่ยน เพราะว่าใบงานแต่ละเทอมมันก็จะมีการ config ค่าการตั้งค่าหน้ากระดาษการจัด margin อะไรมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วล่ะครับ มันอาจจะต่างกันนิดนึง แล้วก็สกอร์การตัดคะแนนมันก็จะต่างกันเพียงแค่เล็กน้อยครับผม เราวิธีการเปลี่ยนก็จะมาเปลี่ยนตรงค่าพวกตัวแปรครับเนี่ยครับ ตัวแปร page margin อะไรพวกนี้ครับผม ตัวนี้ก็จะถ้าต้องการเปลี่ยนสมมุติว่าใบงานเทอมหน้าเขากำหนดเป็นmargin ด้านซ้ายก็ต้องเท่ากับ 0.7 แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้เป็น 0.7 อะไรประมาณนี้แต่ผมจะมาอธิบายเจาะลึกอีกทีหนึ่งว่ามันจะทำงานยังไงครับผม แต่ในที่นี้จะมาลงสคริปต์เกี่ยวกับการตรวจละ วิธีการตรวจครับผม ผมก็จะตอนนี้ผมอยู่ในสคริปต์ PyExcel ในถ้าผมจะต้องทำการตรวจผมก็จะต้องเข้าไปใน directory ของ lp03 วิธีการเข้าไปก็คือการพิมพ์ cd แล้วก็ตามด้วยโฟลเดอร์ในที่นี้ผมอยากรู้ว่าในสคริปต์ PyExcel เนี่ยมันมีโฟลเดอร์อะไรอยู่บ้าง ผมก็ พิมพ์ ls เข้ามาดูครับผมมี 2 โฟลเดอร์ ในที่นี้ผมต้องการตรวจใบงานที่ 3 เป็นใบงานปกติที่ไม่ใช่ใบงานย้อนหลัง ผมก็พิมพ์ cd ครับผม กดเว้นวรรค แล้วก็กดแท็บครับผม ถ้ากดอีกรอบนึง มันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆครับผม อันนี้มันมี 2 แค่ 2 โฟลเดอร์ มันก็จะแท็บกันอยู่แค่ 2 โฟลเดอร์นี้ ใบงานปกติ แล้วก็กด enter เข้าไปเลย และในที่นี้ใบงานในใบงานปกติมันก็จะมีตั้งแต่ LP 01จนถึง LP 09เราลอง list มาดู ls ls มาดูในที่นี้ผมต้องการย้ายเข้าไปในโฟลเดอร์ lab 3 ผมก็พิมพ์ cd มันขึ้นเบิ้ลจริงๆ ผมพิมพ์แค่ cd นะ ผมไม่ได้พิมพ์ c cd ผมพิมพ์แค่ cd แล้วก็พิมพ์เว้นวรรค กดแท็บครับผมตัวแรกมันจะขึ้น 01 ตัวที่ 2 02 ตัวที่ 3 03 ผมก็กด enter เข้าไปครับ ผม pwd ดูว่าผมอยู่จริงหรือเปล่า ในที่นี้ PyExcel ใบงานปกติ LP 03ทีนี้เราจะมารันสคริปต์ตรวจกันละ ในที่นี้ไฟล์ที่เราจะรันก็คือไฟล์ที่ชื่อว่า 03-01.py วิธีการรัน Python นะครับสามารถพิมพ์ได้แบบนี้ครับผมพิมพ์ตามผมได้เลย python Python ตามด้วยชื่อไฟล์ก็คือ 03-01.py ก็คือ .py นั่นแหละ ลองกด enter ดูครับผมทีนี้สคริปต์มันก็จะทำการวนตรวจไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์ LP03 ทั้งหมดก็มีอยู่ 2,155 ไฟล์ มันก็จะวนลูปตรวจไปเรื่อยๆครับดูได้ตรงนี้ว่ามันตรวจถึงไหนแล้ว ในที่นี้มันตรวจถึงกลุ่มที่ 6 แล้ว อันนี้จะเร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับเครื่องคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนนะครับว่าแต่ละคนมีความแรงของ CPU ต่างกัน ตรงนี้มันก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะอาจจะใช้เวลาหน่อยตรงนี้มี 39 กลุ่มมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณ 37-39 กลุ่มนี่แหละแต่ต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งครับผม ถ้ามันขึ้น command แบบนี้ครับ ถ้ามันขึ้น directory ถ้ามันขึ้นกับ command cursor แบบนี้ครับ แสดงว่าเราตรวจเสร็จเรียบร้อยละ มาดูกันครับว่าผลลัพธ์เรามีอะไรบ้าง ผลลัพธ์มันก็จะประมาณนี้ครับ ผมก็จัด format ไฟล์ คิดว่าน่าจะให้ไป cleansing ง่ายที่สุดละ ก็คือตัวแรกก็จะเป็นรหัสนักศึกษา ตัวที่ 2 ก็จะเป็นกลุ่ม ตัวที่ 3 ก็จะเป็นคะแนน คะแนนหรือเปล่า อ๋อ ใช่ น่าจะเป็นคะแนนแหละ คะแนนทั้งหมด แล้วก็คะแนนที่เอามาหารหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน เป็นสกอร์ครับผม นี่ตามนี้เลย เป็นสกอร์ และตรงนี้ก็เป็นสกอร์ที่เอามาหาทศนิยม ว่าเราได้เป็นเท่าไหร่ อันนี้เป็น 0.9 น่าจะเกือบเต็มก็คือ ต่อไปก็จะมาเป็นเกรด ตอนนี้เป็นเกรด A ละ ก็เงื่อนไขก็ตามนี้นะครับ นี่ 0.9 0.7 ก็ลดหลั่นกันไป ส่วนตัวสุดท้ายก็จะเป็นไฟล์ file name ของน้องที่เขา submit มาครับ นี่ตัวนี้ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แสดงว่า cannot find cover page ก็แปลตามตรงตัวเลยครับ ตรงนี้ไฟล์น้องเขาไม่มี cover หรือว่าเราอาจจะมีก็ได้ หรือว่าอาจจะพิมพ์ cover ผิดอะไรประมาณนี้ อันนี้เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นได้นะ เพราะว่าผมเจอมาบ่อยมาก การที่เจอ error แบบนี้ครับ แล้วมันไม่สามารถหา cover ได้ มันก็จะขึ้น error แบบนี้ ก็คือน้องไม่ใส่ cover หรือว่าน้องพิมพ์ cover ผิด ตรงนี้ก็จะปกตินะครับ ตรงนี้ไฟล์ not cover page ตรงนี้ โอเค เจอกันเต็มเลย แต่ว่าก็สามารถหาตัวได้นะครับว่าไฟล์ของน้องคนนี้เขาชื่ออะไร แต่เดี๋ยวจะมาทำให้ดูกันอีกทีหนึ่ง ต่อไปครับผมเราจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปไว้ใน Excel ยังไง เมื่อกี้อะครับ มันเป็นการ run command เพื่อดูผลลัพธ์อย่างเดียว ไม่ได้เอาผลลัพธ์ตรงนี้มาทำการ convert ไฟล์ หรือว่าเอาเป็นแปลงเป็น CSV แต่อย่างใด ในที่นี้เราต้องการ run ผลลัพธ์ไปด้วย แล้วก็แปลงไปด้วย แล้วก็หาไฟล์ที่มัน error ว่าเนี่ยไฟล์พวกนี้ครับ มันจะเข้าไปใน text file ที่ชื่อว่า error เรามาดูกันว่าวิธีการทำทำยังไง พิมพ์เหมือนเมื่อกี้เลยครับ แต่ว่าเราจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมขึ้นไปนิดหนึ่งในช่อง terminal เนี่ยครับ พิมพ์ python มันเบิ้ลอีกแล้ว พิมพ์ Python Python ธรรมดาครับผมตามด้วย file name file name ของเราก็คือ 03-01.py .py เสร็จ เราก็เว้นวรรคครับผมใส่เครื่องหมายมากกว่าให้มันทีหนึ่งแล้วก็เว้นวรรคตามด้วยไฟล์ที่เราจะแปลงไปเป็นไฟล์ CSV ในที่นี้ผมก็จะเป็น score ตั้งชื่อเป็น score lab 03 แล้วกัน .csv นี่ตรงนี้คือไฟล์ที่ผมจะทำการแปลงผลลัพธ์เมื่อกี้ครับทั้งหมดเลย มาเป็นไฟล์ CSV แล้วก็ตามด้วยเลข 2 ครับผม ตามด้วยเครื่องหมายมากกว่า แล้วก็เว้นวรรคไฟล์นี้เราจะให้ error ผลลัพธ์ที่มันเกิด error ครับ เป็นพวกหา cover ไม่เจออะไรเนี่ย เข้ามาอยู่ในไฟล์นี้ พิมพ์ err.text ตัวแรกก็จะเป็นการรันคำสั่ง Python แล้วก็ตามด้วยไฟล์ Python ตัวที่ 2 ก็จะเป็นการ convert ผลลัพธ์ที่ได้เมื่อกี้ครับ มาเป็นไฟล์ CSV แล้วก็ error มาอยู่ error ที่เกิดจากการรันทั้งหมดนะครับ มาอยู่ในไฟล์นี้แล้วกด enter เลยครับผม มันจะไม่ขึ้นผลลัพธ์ที่รันเป็นตัวอักษรขึ้นมาเยอะๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้มันกำลังรันอยู่ ก็คือมันจะทำการตรวจเหมือนเมื่อกี้เลยอาจจะใช้เวลาเท่ากัน แล้วก็แปลงเป็นไฟล์ CSV ตรงนี้ก็ต้องรออีกทีหนึ่งเหมือนกัน ต้องรอสักพักแหละ ในที่นี้ผมคิดว่ามันน่าจะเสร็จแล้ว ถ้ามันเสร็จแล้วเมื่อกี้มันก็จะขึ้น directory แบบเมื่อกี้เลย นี่ ก็คือจะขึ้นแบบ cursor แบบนี้แต่มันจะไม่กระพริบหน้าของผมอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการ run เสร็จแล้วผลลัพธ์ที่ได้เราก็จะได้เป็น 2 ไฟล์ก็คือไฟล์ csv กับไฟล์ text ทีนี้ได้จริงหรือเปล่ามาดูกันครับผมมาที่โฟลเดอร์ที่ lab 3 ที่เราเพิ่งเปิดไป อยู่ไหนเอ่ย desktop ใบงานปกติ 03 อ่ะ นี่ครับผมอยู่ไฟล์แรกเลย นี่ไฟล์ที่ชื่อว่า score lab 3 csv ตรงกับสคริปต์ที่รันเมื่อกี้เลย แล้วก็ไฟล์ text เดี๋ยวผมขอหาดูก่อนว่าไฟล์ text มันอยู่หรือเปล่าไฟล์อันนี้ csv นะ ไฟล์ text น่าจะอยู่ด้านบนนะ นี่ครับ error.text มาดู error กันก่อน error ทั้งหมดเนี่ยครับ ก็คือ error ที่เห็นปะ error ที่ไม่สามารถหา cover page ได้ เราสามารถตามตัวได้ครับผมนี่ก็คือตามได้จากตรงนี้ เห็นปะมันก็จะเป็นรหัสนักศึกษา แล้วก็เป็นใบงาน แล้วก็เป็นกลุ่มของน้องที่เขาใส่ cover ไม่ถูก format ก็คือใส่ cover ไม่ถูกต้องนั่นแหละ แล้วก็มี cover อ่ะนี้ด้วย ก็คือเป็น cannot read file นี่ผมจำไม่ได้แล้วว่ามัน error มันผิดที่ตรงไหน แต่ว่ามันสามารถแก้ให้อ่านได้ครับผม ตรงนี้ถ้าหมดหนทางจริงๆก็อาจจะลองตรวจมือก็ได้ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะตรวจมือได้นะ อาจจะหาวิธีแก้ดีกว่าเดี๋ยวผมค่อยมาบอกอีกทีแล้วกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นหา cover ไม่เจอครับ แต่ว่าเราสามารถหาตามตัวน้องได้ทั้งหมดเลยนี่มีคนส่งไฟล์แปลกๆมาด้วยไฟล์ error นี้ปิดไปครับ ทีนี้ก็มาดูไฟล์ผลลัพธ์ครับผมที่ได้จากการรันที่เป็นไฟล์ csv นี่สวยงาม ก็ไฟล์เนี่ยครับ เยอะมากเลยอ่ะดูตัวแรกแล้วกันอ่ะตัวแรกครับผม format ผมคิดว่ามันผมจัดให้มัน cleansing ข้อมูลง่ายที่สุดและ โดยการนำข้อมูลตรงนี้ครับ import เข้าไปใน Excel แล้วก็ทำการเขาเรียกอะไรแล้วนะ ตัดคอลัมน์นะครับ ตัดตรงเนี้ย split ตรงนี้แยกเป็นคอลัมน์ด้วยเครื่องหมาย pipe เดี๋ยวค่อยไปในการเอาข้อมูล import เข้าไปใน Excel อีกทีแล้วกัน แต่มาดูก่อนว่า ตรงนี้ก็จะเริ่มต้นด้วยรหัสนักศึกษาที่อ้างอิงจากไฟล์เออไม่ใช่อ้างอิงจากไฟล์ ตรงนี้จะอ้างอิงจาก cover page ถ้า cover page รหัสนักศึกษาตรงที่ cover page กับชื่อไฟล์ไม่ตรงกัน อันนี้ก็เดาได้นะว่าน้องเขาเอาไฟล์คนอื่นมา ตัวแรกเป็นรหัสนักศึกษา ตัวที่ 2 ก็จะเป็นไม่แน่ใจว่ากลุ่มหรือเปล่าวะเป็นกลุ่มครับผม ตัวที่ 3 ก็จะเป็นสกอร์ นี่กลุ่มตามด้วยสกอร์ตรงนี้ก็จะเป็นสกอร์หมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเกรด A B C และสุดท้ายก็จะเป็น file name ผลลัพธ์ได้ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ ผมคิดว่า ตัดข้อมูลตรงนี้ให้มันเป็นคอลัมน์น่าจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วล่ะจากที่ผมเคยลองมาดูนะ ทั้งหมดก็ มีประมาณนี้ครับสำหรับการ รันสคริปต์ Excel